สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้จะพามาลงทะเบียน Free Fire Advance นะครับ หรือว่าเซิร์ฟทดลองนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนผ่านนะครับผมติดต่อมาทางอีเมลด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ แต่ว่าผมจะขอยืมรหัสมารีวิวนะครับผมอ่ะใครที่อยากได้ หนึ่งพัน เพชรเนาะนะครับผมอ่ะแต่ถ้าใครไม่อยากได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมก็คุณจะได้มากกว่านั้นนะครับ แต่จะไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะไม่สามารถโอนเพชรเข้ามาเซิร์ฟไทยได้นะครับผมแต่ว่าคุณจะได้เล่นประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เพชรเลยนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟ Free Fire Advance เนี่ยเขาจะมีเพชรแจกฟรีให้เรานะครับ ไปทดลองซื้อของซื้ออะไรนะครับ แต่เราต้องทำภารกิจนะครับผมในเซิร์ฟ Free Fire Advance เนี่ยเขาจะแจกขั้นต่ำน่าจะ สามหมื่น เพชรเลยนะครับผมอ่ะให้เราไปซื้อของแบบเล่นๆนะนะโอเคมาเดี๋ยวเรานะครับผมจะเอ่อไปดูวิธีการลงทะเบียนกันนะครับผมหลายคนก็คงจะรู้แล้วล่ะเนาะพิมพ์ไปว่า Free Fire Advance นั่นเองนะครับผมพิมพ์แบบนี้นะนะ Free Fire Advanced Server นะครับผมเลือก choice แรกนะครับผมเลือกไทยไปก่อนนะโอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะครับเขาจะเปิดวันที่ สิบแปด นะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะกดเข้าสู่ระบบไปนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับใส่ชื่อของเรานะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมผมก็จะเอาวัน M แล้วกันนะครับผมอ่ะวัน M โอเคอันนี้ก็เอ่อเราก็ใส่อีเมลไปนะครับผมใส่เมลของเราที่สามารถติดต่อได้นะโอเคอ่านี่นะครับผมอันที่สามนะเราก็ใส่เบอร์โทรของเรานะครับผมนี่นะครับเบอร์ที่สามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเราใส่ครบสามอันนะครับผมเราก็เลื่อนลงมานะครับปั๊บกดตรงนี้เลยนะครับผมปั๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็รอนะครับผมถ้าตรงนี้ของใครขึ้นเป็นสีเขียวนะถ้าตรงนี้ของใครขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าคุณสามารถนะครับดาวน์โหลดได้นะครับผมแต่นะครับมันจะมี password อยู่แถวนี้แหละนะครับมันจะมี password ให้เข้าสู่ระบบนะครับคือดาวน์โหลดตรงนี้มาใช่ไหม เอ พี เค มาแต่ถ้าใครไม่มีนะครับมันจะมีรหัสบอกอยู่แถวเนี้ยนะครับผมมันจะขึ้นอยู่แถวเนี้ยรหัสเข้าสู่ระบบนะถ้าใครไม่มีนะครับก็คือไม่ต้องดาวน์โหลดตัวนี้มานะถ้ามันขึ้นสีเขียวหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าดาวน์โหลดได้ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดเพราะว่ามันไม่มี password นะครับอ่ะมันจะมี password ขึ้นแถวนี้แหละนะครับผมอ่านี่นะครับสังเกตความแตกต่างนะครับผมตอนนี้นะถ้าพวกนี้ของใครมีเลข password อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็นำนะครับรหัส password นะครับไปกรอกเข้าสู่ระบบนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องดาวน์โหลดตัวนี้นะหนักเครื่องเปลืองเน็ตนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เพชรเข้าเซิร์ฟไทยก็นะครับ หนึ่งพัน เพชรก็นะครับผมมาลงทะเบียนไว้เผื่อฟลุกนะโอเคครับผมแต่ว่าขอเป็นคนที่แบบว่าได้คนแรกแล้วก็ติดต่อมาไวๆหน่อยนะครับโอเค มาแล้วก็นะครับมาดูกันนะครับ วันที่สิบเก้านี้นะครับเซิร์ฟไทยของเรานะครับลอยกระทงวันเพ็ญดินเด็ดเพชรเดียวนั่นเองนะครับผมโอ้โหเพชรเดียวแสดงว่า สิทธิ์ขั้นสูงจะหนึ่งเพชรใช่ไหมนะครับผมอ่าเอ๊ะแล้วถ้าหนึ่งเพชรเนี่ย ทุกคนก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะเก็บไว้ใช้ซีซั่นหน้าได้ไหมผมว่าถ้าหนึ่งเพชรเนี่ย น่าจะต้องใช้เลยน่าจะเป็นการบังคับใช้นะครับผมผมว่าน่าจะเป็นการบังคับใช้อันนี้เหลือกี่วันมาดูกัน สิบสี่วันครับถ้าเกิดเขาเข้ามาในกล่องจดหมายใช่ไหมมันจะมีระยะเวลาสิบห้าวันในการเก็บไว้ เราอย่าไปกดรับนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่ามันได้ในกล่องจดหมายนะเราอย่าไปกดรับเรารอให้สิทธิ์ขั้นสูงนี้มันหมดไปก่อนนะครับแล้วค่อยกดรับนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันเปิดให้เลยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมสำหรับคนที่มีสิทธิ์ขั้นสูงอยู่แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ <laughs> คือ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดมากกว่าเนาะถ้าเออถ้าเกิดว่ามันเก็บไว้ไม่ได้นะครับส่วนมากมันจะเก็บไว้ไม่ได้อยู่แล้วนะอ่าชุดตัวนี้นะครับเซิร์ฟนอกเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆว่าสุ่มลดราคานะครับอ่าผมคิดว่ากิจกรรมเนี้ย ไม่น่าใช่ top up นะอ่าถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่า top up ใช่ไหมเขาบอกว่า ดินเด็ดเพชรเดียวนะอาจจะเป็นการสุ่มลดราคาเพชรเดียวนะครับผมถ้าจะขายเพชรเดียวมันก็คงจะไม่ใช่เนาะน่าจะอาจจะสุ่มลดราคาสูงสุดที่หนึ่งเพชรหรือเปล่าเป็นกงล้ออย่างเงี้ยลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอ่าของเซิร์ฟนอกก็ไปส่องมาเนี่ยชุดเนี้ยก็จะเป็นการสุ่มเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับแล้วก็สุ่มรับของนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเราต้องรอดูอีกทีนึงเนาะนะครับ แล้วก็วันเอ่อวันที่ยี่สิบนะครับก็ตัวนี้นะครับแค่ login นะก็กดได้รับอ่ากดรับได้ไปเลยนะครับผมเป็นตัวละครลีออนนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้วันที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับผมก็ เป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็นตู้อีโวปะเนี่ยหอคอยบูย่าเดย์นะครับจะเป็นชุดนี้นะที่มันสามารถ เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนสีได้นะครับผมเป็นชุดน่าจะกิจกรรมต่างๆหรือมั้งเนาะน่าจะเป็นตู้สุ่มธรรมดานี่แหละนะครับผมเหมือนชุดเก่านะที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีตามตาม rank นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าชุดนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วนะในช่องนะครับ โอเคแล้วนี่ก็ท่าทางนะครับรับท่าทางใหม่อันนี้คืออะไร top up อ๋อเติมครบรับท่าทางใหม่นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหัวขาวในตำนานกลับมาแล้วอ่าใครที่อยากได้หัวขาวก็ต้องเตรียมเพชรไว้เยอะๆหน่อยนะครับผมผมว่าต้องเยอะเลยแหละนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้น่าจะเปลืองเพชรน่าดูเนาะนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> บ๊ายบาย วันนี้นะครับผมก็จะพามาสุ่มเพชรเว็บขั้นเทพนะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมจะเลือกเล่นเกมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ไม่ได้รับรางวัลนะครับ มาแล้วครับพันแปดร้อยเพชรครับผม
จากนั้นนะครับให้เราทำการแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ยืนยันการแลกนะครับ จากนั้นให้กดไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปที่กล่องจดหมายนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็นำเลขบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเติมในเว็บ Garena ได้เลยนะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถเติมได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ